ดีเลย
ไปครับพี่
งั้นก่อนดีวะ ไม่เอา
ไม่เอาครับ
นี่
อย่าเริ่มเถียงกันเถอะรีบรีบยิงก่อน
เออนี่มัน ว่า
โอ้โห
เก็บ
บักหัวครับยิงหัวก็ได้แป้ง อ่าบักใหม่ครับบักหัว อุ้ยช่างช่างนี่นี่ช่างไม้มา โอ้ นี่นี่นะแขกไม่ได้รับเชิญครับ โอ้โดนต่อย อ่าโดนช่างไม้ตี
ก็ที่ก็ก็คือ
ระวังหลัง ช่างไม้มา
มาแล้วมาแล้ว เอ้ย เอ้ย เอ้ยมาแล้ว โดนตีข้าง มาแล้วเอ้ย เอ้ย เฮ้ยที่เห็นแวบๆเว้ย
บัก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 
มันบั๊ก นี่จบแล้ว
เข้าดูปืนใหม่ดิ
โอ้ เอ้ยโอ้โหอีผิดโอ้อีผิด ตูม
เก็บใหม่เก็บใหม่
โอ้ ไม่เป็นไรครับระเบิดยังมีเยอะ โอกาสยังมี
โน่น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 โอกาสมันมีป้ายอย่างเดียวโน่น หาปืนเลยปืนใหม่
อะไรวะ
อะไรวะน้าเฮ้ยมันดูปืนนี่
อะไรวะ เฮ้ยโอ้
ปาเบิดหาป้าเหรอ
โอ้ตายละตายแล้วตายแล้ว โอ้ยโอ้โห แตก ง่ายกว่า
อันนี้
อ๋อนี่ไม่ใช่นี่หว่านี่มันปืน
เฮ้ยมันปืนกลหนัก เออเอานี่ดีกว่า
เนี่ยนะ
เออ
เราไปดูกันเราไป
ตอนนี้ก็ไปเก็บลูกลูกปืนมา เก็บไม่ได้แล้ว ลูกมันเต็มหมดแล้ว
เต็มเต็มเราไปเลยไปเลย
เออข้างในข้างในนี่แหละแล้ว ได้ เต็มได้ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยยังมีตัว
ถ้าทำมันจะคุณคุณเนี่ย นั่นไงว่าแล้วมันต้องมีอะไรมา
หัวก็ยังไม่ล้านก็ยังไม่โลนก็ยังไม่เหม่ง เฮ้ยไอเหม่งมาอีกแล้ว ไอเหม่งกับช่างไม้เอ้าหัวก็ยังไม่โลนก็ยังไม่ล้านโอ้ก็ยังไม่เหม่ง
เลยมันพักหรอก
โอ้โอ้ ช่างไม้มาโดนยิงตายครับช่างไม้
ไม้ไม้เจออะไรวะ
หัวก็ยังไม่โลนก็ยังไม่ล้านก็ยังไม่ เหม่งอุ้ยเหม่งโดนลูกกระเดือก
จะยิงไข่เลย
หัวก็ยังไม่โลนอ้าว หัวโล้นเป็นช่างไม้
ปืนมันแรงนะเว้ย ไม่ปาได้
ไข่ไข่กินไข่ต้องกินไข่เท่านั้นกินไข่เท่านั้น
ปืนมันแรงเหรอ
ไข่
ไม่ได้
เย้ได้แล้ว
ได้เลย ไวอาก้า
อืมแวก้า <laughs> ใช่ เฮ้ยโอ้โห
อะไรที่เรื่องเรื่อง
ช่างไฟฟ้า
โอ้ยช่างไฟฟ้าตาย เฮ้ย เออเฮ้ย ดูเหมือนว่ามันจะกระจอกลงอยู่ดี เดี๋ยวจะจัดการให้ อืมโดนรอมันย่องมาก่อน โดนตีไข่ ย่องตีข้างย่องตีข้าง
โอ้ยยองตีเอลมา
เอ้ยย่องตีเอวดีกว่า
ยองตีเอลอุ้ยยองตีเอล โอ้ช่างไม้มาก็ตายตาย
มาแรงมากดู แล้วทนาย
โอ้ยแม่ง
คน
เยอะเหลือเกิน
ปืนปืนเดินอยู่ตรงนี้
เก็บปืนครับเก็บปืนเก็บปืน
คนนี้
เอาล่ะเดี๋ยวต้องรอรู้สึกว่ามันจะมีข้าศึกมาจะมาทางนี้
เออมึงซื้อได้นะนี่ เปิดโปร นี่ใช้ปืนนี้แหละวิ่งไปลุยเลย
เฮ้ยเสียง
โอ้ยนี่อะไรวะ
นี่ไงมาแล้วโอ้โห มาชุลมุน
ปาสูงๆหน่อย
ชุลมุน ความสุข
ตุ้มน้อยนา
บิน บิน โอ้ย
อู้ช่างช่างไฟฟ้ามาแล้วช่างไฟฟ้าย่องตาม เฮ้ย โอ้โหคนละทีคนละที โอทีโอทีครับคนละทีครับคนละทีคนละทีคนละทีโอ
นี่ระเบิดวางนี่
คนละทีคนละทีโอทีโอทีครับ
วางอีกวางวางเลยวาง
มาละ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  คนละทีโอทีโอทีคนละทีโอทีโอที อ่า มาเจอกับพวกมันที่นี่เลยเอาช่างไม้เอาช่างไม้โดนระเบิด เอาไอ้ช่างไฟฟ้านี่หว่า อือ มึนเหม่งครับ อุ้ยไอ้เหม่งสองคนนั้นหัวก็ยังไม่โลนก็ยังไม่ล้านก็ยังอ้าวเหม่งตายคู่เลย
ไม่ตายกัน
โอ้โห โอ้โหมีคนมาขุดดินด้วย โอ้โห เอาชาติดีนเคนมันพูดว่าชาติ
เอ้ยเอ้ย โอ้ ยิงยิงยิง โอ้ยเอ้ย
เอาไม่ได้เว้ย มา
ชาติดีนเสียงชาติอยู่
ยิงยิง
ยิงแม่งเลยเออ ทหารอเมริกา ช่างไม้มาเอาย่องตีเอวมาย่องตีเอวย่องตีเอวอยากมาตีเอว อ้าวช่างไฟฟ้าตาย โอ้โหทหาร ทหารโอ้ช่างไม้มาเพียบเลยโอ้โหเลือดตะเซงเลยครับโอ้ช่างไฟฟ้าช่างไม้ช่างแอร์ตายหมดแล้ว แม่งช่างอะไรมาก็ตายหมด
มันมันมันมานี่แน่ ดูบ้านแน่เลยบ้านแน่ อุ้ย
เอามาครับไอ้เมง
บ้านเก่าคนมาก
ช่อง ช่างแอร์ช่างไฟฟ้าช่างไม้
โอ้ บ้าน
มันตายหมด
โอ้
อ้าวร้องเพลงคนเหม่ง หัวก็ยังไม่ล้านยังไม่โลนยังไม่เหม่ง
เบ่งมาเบ่งมา มาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยไป เฮ้ย นี่
กำลังกล้วยทอดมาครับ
กล้วยทอดกล้วยทอดตัวอะไรวะ
ที่มันวิ่งมา
อ๋อเดี๋ยวดูก่อนกล้วยทอดตัวอะไร โอ้ยมาแล้วโอ้ยยองตีข้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้โหตัวอะไรอ่ะ
กล้วยทอดกดนี้ยิงนี่ดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันโง่มันโง่มันโดนบั๊กนี่หว่าบั๊กบั๊กเฮ้ยเสียดายว่ะ
ยิงเลย
เฮ้ยยิงระเบิดไปเลยแม่งยังไงมันจะระเบิดแล้ว เฮ้ยมาแล้ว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 โอ้โหโอ้โหมาไวเร็วมาก อือโอ้โหบินเลย บินเลย บินบินบิน สละชีพเพื่อชาติคนนี้ สละชีพ <laughs> มันยังบอกเลยสละชีพเพื่อชาติ
ระเบิด เต็มเลยยิงแมงมุม
สละชีพเพื่อชาติ
ตาย กล้วยทอด
กล้วยทอด
โอ้ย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  โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ชาติชาติ กล้วยทอด
โอ้ยโอ้โหสละชีพเพื่อชาติกล้วยทอดแม่ง
เฮ้ยลูกโม่เออลืมบอกมีลูกโม่ข้างหลังอะ
เฮ้ยว่าแต่กระสุนจะหมดอยู่แล้ว
เดี๋ยวลูกโม่ดิ เอาข้างในนี้ดีกว่า
เออเอาสไนด์ดิเอา
เดี๋ยวรูปดิ
เออไป
เห็นหมดแล้วป่ะ
เดี๋ยวหมดแล้วว่าแต่นี่ โอ้ย ไปไปเลย
ไปเก็บลูกโม่ครับอันนี้ปืนลูกโม่ตัวนี้ลูกโม่
ช่างมันครับไม่สนใจ
นี่ลูกโม่เนี่ยลูกโม่เนี่ย
ไม่สนใจ
เนี่ยแล้วก็แรงกว่าในมือซ้ายแล้ว
เอาเลยจะเล่นอย่างเดียว
เออนี่แหละลูกโม่ นี่ ไปเลยนี่แหละเอาลูกโม่โชว์ โดนกล้วยทอด
ไปไปเลย
ยิงไม่มีลูกโม่ ระวังกล้วยทอดนะ นี่ไง
โอ้
นี่ไงเก็บ